สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นนะครับ รอบเย็น แหวกม่าน
อ่ามันลื่นอ่ะลื่นมาก
ไม้โพแกะนะฮะอันนี้ออกที่วัดหลวงพ่อกวยโดยตรงปี
เล่นลื่นมากเลยอ่ะ
หกหนึ่งนะฮะสองห้าหกหนึ่งออกจากวัดสามร้อยนะฮะ อันนี้เอาสี่ร้อยนะครับ พร้อมกล่อง สี่ร้อย สมเด็จวัดบวินหนังยันน้ำเต้านะครับ เนื้อผง เลี่ยมเงินงานมือ
เลย
เอาพันสี่นะครับหนึ่งพันสี่ร้อย กรอบเงินหนาๆ หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวน ตรงนี้นะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ด้านหลังจริงๆต้องมีโค้ดใต้ห่วงอีกอันแต่วันนี้ไม่องค์นี้ไม่มีนะไม่ได้ตอกมานะ เอาสามร้อยนะสามร้อย เนื้อเงินหลวงพ่อโสธร ประจำตระกูล เอาสี่ร้อยนะครับ หลวงพ่อโสธรเนื้อเงิน หลวง พ่อ เต๋นะครับหลวงพ่อเต๋คงทองแหนบหลวงพ่อเต๋แหนบสกรีนหลวงพ่อเต๋คงทอง สวยๆเลย เอาเก้าร้อยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงพ่อแดงวัดพับพานะครับ วัดพับพา หลวงพ่อแดงวัดพับพา เอาสี่ร้อยนะครับ หลวงพ่อแดงคอห้าเส้นนะครับ คอห้าเส้นหลวงพ่อแดง ตรงนั้นใครต่อ พันหนึ่งไม่ได้นะครับพันหนึ่งซื้อมาแล้วนะเอาพันสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อย แหนบหลวงพ่อเทียมเอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ช็อปกันเพลินๆเลยนะครับ เลือกได้เลยนะราคาเบาๆจัดมาหลายรายการ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วไม่มีเข็ม เอาห้าร้อยนะครับ สวยๆหลายพัน หลวงพ่อโอภาสี ปีสองสี่เก้าหกอันนี้ไม่แม่นบล็อกนะครับเอาเอาสี่ร้อยแล้วกัน ใครรู้บล็อกก็ปิดไปนะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินยอดธงเก่านะครับเนื้อเงินยอดธงเก่าไม่รู้ที่ กล้องก็ไม่ค่อยจับเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เนื้อเงินหลวงพ่อพรหม ไม่รู้ว่าออกปีไหนนะเป็นย้อนยุค หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเงิน เอาสี่ร้อยแล้วกัน รูปหล่อหลวงพ่อผาง ก้นอุนะก้น อุดกิ่งโคตรอุนะตัวอุฮะอุเดียวแล้วกันเนาะเอาห้าร้อย เหรียญหล่อ เหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่ อืม ด้านนี้เห็นหน้าแค่นั้นเองน่าจะจมน้ำหรืออยู่ในดินอะไรเนี่ยประมาณนี้นะ พระหน้าเนี่ยหายหมดเลยเหลือแค่นี้เอง เอาห้าร้อยครับห้าร้อย งูเล็กหลวงพ่อเอีย บล็อกนิยมสองขีดพันสามร้อยบาท จมูกโด่งนะ
ไปหยิบน้ำให้กิน มาข้างหม้อข้าว มาข้างหม้อข้าว
พันสามร้อย
ข้างหม้อข้าวขวดข้างหม้อข้าว
กิ่งวัดบวรปีสี่สามหลวงปู่หมุนเสกเอาแค่สี่ร้อยนะครับ สวยงาม หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับหลวงพ่อปานนะฝากกุมาฝากกุไว้นะครับ อุดผง หลังปาดสวยๆเลย พระทุกองค์นะครับรับประกันทุกองค์นะไม่ต้อง อุ่นใจได้เลยนะครับไม่ต้อง หวาดระแวงอะไรทั้งสิ้นนะครับรับประกันทุกองค์ ดูแร่นะครับดูแร่ อันนี้เป็นขี่เสือนะครับขี่เสือ ขี่เสือ เอาสามพันห้านะครับสามพันห้าร้อยบาท ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระแท้ดูง่าย หลวงพ่อสิม นะหน้าตรงหลวงพ่อสิม ปีหนึ่งเจ็ดนะหน้าตรงหลวงพ่อสิมปีหนึ่งเจ็ด เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท หลวงพ่อทองอยู่นะสายเหนียว ปีหนึ่งเก้านะครับ พันหกร้อยนะ ผิวไฟสวยๆเลยออกม่วงเลยซ้ำนะผิวไฟออกม่วง สวยมากเลยยิ่งแกะคมชัดนะสวยยิ่งลงกล้องยิ่งสวย พระ เนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมครับเหมือนเหรียญหลวงปู่ศรีนะเหมือนจริงๆแต่ราคากันนี่ผิดกันเยอะนะครับราคาถูกกว่าเยอะ เหรียญหลวงพ่อเทียม หลวงพ่อเทียมหน้าคู่หลวงพ่อเทียม ปีหนึ่งแปด หน้าคู่หลวงพ่อเทียมปีหนึ่งแปด เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท วัดปราสาท วัดปราสาทซื้อที่งานประกวดมานะซื้อมาพันหนึ่งนะเนื้อขาวสวย เอาพันสองแล้วกันนะเอาพันสองร้อยบาท วัดปราสาทเนื้อขาวสวยๆ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองปีสามห้าก้นกึ่งนิยม เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อย เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลังคุดปีหนึ่งเก้า หลังคุดปีหนึ่งเก้าเอา เอาเก้าร้อย กระตุดทองคำนะกระตุดทองคำทองคำแท้นะครับ ตะกรุดทองคำแท้ นะเผื่อใครเอาไปใส่เลี่ยมแต่งตัวกับพระผงพระอะไรได้นะครับ เลี่ยมคู่กัน ตะกรุดทองคำ เอา เอาพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งนะ ทองกำหนึ่งก็พันพันห้าพันหกแล้วนะ หลวงพ่อ อะไรนะวันนั้น นะดูก่อนหลวงพ่อ กริ่งหลวงพ่อโตนะวัดขนุนอิน หลวงปู่โตเสกปีศูนย์หกนะครับ วัดขนุนอินหลวงปู่โตเสกปีศูนย์หกวันนั้นเปิดไปพันวันนี้เอาเจ็ดร้อยนะ กริ่งวัด ขนุนอินนะกิ่งหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตวัดขนุนอิน หลวงหลวงพ่อโตวัดขนุนอินอ่ะ ปีศูนย์หกปีลึกนะฮะ นี่น่าจะปิดแล้ว หลวงพ่อสังวานนะครับรุ่นแรก พิมพ์พุทโธน้อยสอเสือสอเล็กเออสอเล็กสอใหญ่นะครับเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกทั้งคู่นะครับสอเล็กกับสอใหญ่หลวงพ่อสังวานคู่นี้เอา เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท มีมวลสารเก่าของคุณแม่ผสมนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพิมพ์เล็กนะฮะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพิมพ์เล็ก เอาพันห้าแล้วกันนะฮะ
ถ้าเราไม่บายนะ
พันห้าร้อยบาท เนื้อโลหะสวยๆ พันห้าร้อยบาท
เฮ้ย
รวมชุด สายอีสานนะครับหกเหรียญ หกเหรียญสายอีสาน หลวงปู่อ่อน หลวงปู่สิม หลวงพ่อทองบัว หลวงพ่อผาง หลวงปู่ขาว หลวงพระอาจารย์วันหกเหรียญวันนั้นไปเท่าไหร่นะพันแปด เอาพันหกแล้วกันนะชุดนี้เอาพันหกร้อยบาท หลวงพ่อเจิมวัดหอยลากนะครับหลวงพ่อเจิมวัดหอยลาก สองสี่เก้ากว่านะครับเก้าไปปลาย เนื้อดินสวยๆเลย เอาพันสองนะครับพันสอง หลวงปู่เผือกสร้างเขื่อนปีหนึ่งห้า เนื้ออัลปาก้านะครับ ผิวสวยนะผิวสวยอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเนื้อผิวโลหะกลับนะครับไม่ใช่สนิมนะผิวกลับเป็นแดงๆเนี่ยถ้าแดงทั้งองค์เนี่ยสวยมากเลย สามพันบาทอัลปาก้า สร้างเขื่อนปีหนึ่งห้า พระสวยประสบการณ์ดีนะครับสามพันบาท หลวงปู่เพิ่มหน้าตรงหลวงปู่เพิ่มปีหนึ่งเจ็ดนะสวยผิวลุ้งพระสวยผิวลุ้งเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เอา หน้าตรงหน้าตรงหน้าตรงเอาสองพันห้าร้อยบาท รับเสด็จหลวงพ่อคูณโค้ดเต็มๆเลยโค้ดชัดๆสวยๆรับเสด็จหลวงพ่อคูณเอา เอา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 หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับเลี่ยมกันน้ำ โค้ดสวยชัดๆ หนึ่งพันสองร้อยบาทพ่อคูณรับเสด็จกำลังแรงนะใครสนใจก็ทักไลน์มานะทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์ขอบคุณครับสวัสดีครับ